สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับสำหรับรายวิชาศิลปะในวันนี้นะครับครูโก้นะครับก็จะมาสอนในการใช้ปากกาสีดำแต่ทีนี้ครูอยากเน้นดินสอ 2B ก่อนเนาะครูจะให้นักเรียนใช้ดินสอ 2B แทนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีปากกาสีดำเพียงด้ามเดียวก็สามารถลงน้ำหนักแสงเงาในภาพ3มิติได้อย่างสมบูรณ์สวยงาม แต่หัวข้อเนี่ยมันเป็นใช้ปากกาสีดำใช่ไหมครับทีนี้ครูโก้อยากให้นักเรียนนะครับใช้ดินสอ 2B เนาะ ทีนี้นักเรียนเห็นภาพไหมว่าภาพฝั่งเนี้ยมันจะเป็นภาพ 2 มิติ ทีนี้เราจะทำให้ภาพกลายเป็น 3 มิติได้เราก็เพิ่มแสงเงา เพิ่มความเข้ม เพิ่มลวดลาย เพิ่มแสงเพิ่มอะไรต่างๆให้มันจนกลายเป็นรูปภาพ 3 มิติดูเป็นมิติขึ้นมาเลยจาก 2 มิติเนาะหนังสือหน้าที่ 42 ทีนี้นะครับมาดูผลงานของเพื่อนๆที่ทำเสร็จในคาบนะครับ ว่าผลงานของเพื่อนๆเนี่ยแต่ละคนจะออกมาเป็นยังไงอันนี้ก็คือเป็นผลงานของเพื่อนๆที่ทำเสร็จในคาบนะครับสำหรับใครที่ยังทำในคาบยังไม่เสร็จก็สามารถนำไปกลับทำที่บ้านได้เนาะแต่สำหรับใครที่เลือกที่จะเรียนออนไลน์นะครับ ก็ทำผลงานออกมาคล้ายๆเพื่อนหรือออกมาคล้ายๆในหนังสือเลยนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วก็สามารถถ่ายรูปออกมาให้คุณครูได้ตรวจนะครับสำหรับวันนี้ครูโก้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ